เอาเลย โอ้โห เบรกหมดหรือเปล่าเบรกอะมาได้พวงมาลัยซ้ายได้อีกไหม
ผมสวัสดี The People ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINE ครับ
โอ้เบาโอเคคืน
เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปสัมผัสเส้นทาง
พอ
12 กิโลเมตร แต่ใช้เวลา
นี่มียกล้อด้วย
4-5 ชั่วโมงนะครับ ขนาดนี้คือการ
แต่การ control เอาอยู่ครับ
ปรับเส้นทางแล้วนะครับ นี่คือปรับแล้วในระดับหนึ่ง แล้วก็ฝนตกมา คืนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนเช้าแห้งไปแล้วนะก็จะเหลืออยู่สภาพประมาณนี้ใช้เวลามากแล้วชันมากนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นการแนะนำและคำเตือนจากแอดมินเองนะครับ ผมนายCHANGOK TOUR ONLINEนะ อย่าไปเดี่ยวนะครับ เน้นย้ำอย่าไปเดี่ยวนะท่านจะเซียนจะอะไรก็แล้วแต่เรื่องของท่านนะ แต่ถ้าเป็นคำแนะนำของเราอย่าไปเดี่ยวแม้ว่าจะ
จากด่านก็ ประมาณ 12 โลครับ
แห้งไม่แห้งหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่เขาปลาน้อยนี่ 12 กิโลเมตรนี่คือมันทั้ง 12 กิโลเมตรเลยก็ว่าได้นะครับ ชัน หลายจุดต้อง เดินเท้าขึ้นไปดูลายก่อนอะไรก่อน เพราะว่าชันจริงๆนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยเปิดกล้อง 360 องศาดูมุม Bird Eye View ตลอดแทบตลอดเส้นทางเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะไม่งั้นก็จะต้องลงมา ดูลายดูเส้นทางบางทีมันก็เสียเวลานะครับผมรอบนี้ก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควร เพราะว่า จะมีไททันนะครับ สีส้มเหมือนกันนะ ของ มือโปรนะฮะในการบินโดรนมาด้วย ลำหนึ่งนะ ก็ เป็น 4x4 ธรรมดา แต่ด้วยว่าเทคโนโลยีของระบบขับเคลื่อนนั่นแหละมันไปได้ แต่ว่าก็เจ็บหนักที่สุดในกลุ่ม เพราะที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรก็จะมีเจ็บหนักคันนั้นทั้งกันชนทั้งนู่นนี่นั่น นะครับเยอะแยะไปหมด แต่ถ้ายก 2 นิ้วขึ้นไปอะไรขึ้นไปนะครับ ก็โอกาสเจ็บเนี่ย น้อยมากนะครับ ก็แล้วแต่ส่วนลายดอกลายอะไรต่างๆ ให้ทำใจเลยนะครับ แอดมินอยู่คันหน้าเนี่ยตัด
ไม่มีรอยรถเลยเดี๋ยวเราไปตัด
ตลอดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งอยู่ดีรถจอดนั่นคือใช่ละ ลงไปตัดกิ่งไผ่ นะครับเยอะมากสุดๆแล้วครับ แล้วก็มีกลุ่มหินลอยนะให้ดูเป็นระยะระยะครับ แล้วก็มีร่องหินบางเนินบางจังหวะนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาให้เห็นได้ว่าเอ๊ะ มันทำไมถึงต้องหยอดหลุมหยอดอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่า มันมีมุมที่จะมีหินเสียบเข้าไปใน แคร้งใต้รถหรือ เฟืองท้ายลูกหน้าลูกหลังได้แล้วก็เซฟไว้ก่อนนะครับแล้วมุมเนินสลับมุมอะไรต่างๆมี เยอะแยะมากมายนะครับก็ผมอยู่คันหน้าจะต้องเดินมาบอกลายคันส้ม
โอ้นี่ติดล็อกแล้วนี่
คันหลังนะครับเป็นระยะระยะก็สนุกสนานครื้นเคงตามภาษานะครับเราไปกันทั้งหมด7คันนะ 6-7 คันว่างั้นเถอะนะครับสนุกดีนะฮะ
ตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงมาก่อน
แล้วก็
ซ้ายซ้ายซ้าย
ที่นี่ตามที่บอกในคลิปก่อนนะครับคือถ้ามีฝนตกน้ำป่าจะมาเร็วและไหลแรงมากนะครับบางทีถนนก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางทุกฤดูฝนก็จะมี
เหยียบหินไปนิดนึงหย่อนมา เบาๆ ซ้ายนิดนึง โอเคอีกนิดนึงโอเคเรียบร้อย
เปิดเส้นทางใหม่ๆนะครับเพราะว่ามันอยู่บนภูเขาสูงแล้วก็
ทัชดาว ไปเลยยาวไป
บนภูเขาเนี่ยจะมีน้ำไหล พาดผ่านตลอดเส้นทางเลยนะครับที่เป็นขึ้นไป หน่วยตชด136ที่เป็นเขต
โอเคซ้ายแตะพื้นแล้ว
พรมแดนเขตชายแดนเขาปลาน้อยที่อยู่บนยอดเขานะครับก็ถือว่าถามว่าสูงไหมก็สูงชันตลอดนะครับแล้วก็
มาเลยครับมาเรื่อยๆเลยครับ เบาๆครับรอขวารอขวาแป๊บนึงขวาประมาณฟุตนึง
มากันหลายๆคนช่วยดูลายนะฮะช่วยดูความปลอดภัยก็จะเซฟได้ด้วยนี่ก็จะมีเจ้าถิ่นจาก
มาเลยมาเลย เบา โอเค
ฐานหนึ่งขึ้นไปด้วยนะครับแต่ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเป็นภาระนะขากลับพาขึ้นรถคันขาว
พอแล้วพอแล้วครับเดี๋ยวมันบิดเกิน
พลานุภาพพลิกโลกก็อ้วกทั้งอ้วกทั้งอึทั้งฉี่เต็มหลังรถไปหมดนะครับต้องจอดล้างรถกันเลยทีเดียวดีที่เอาผ้าเต็นท์คลุมหลังรถไว้นะครับก็ตามนั้น
เบาๆไหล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  มาเลย
นะพอวิ่งขึ้นไปถึงยอดบนปรากฏว่าหมาเจ้าถิ่นสุนัขเจ้าถิ่นลุมอีกก็ต้องโอ้ยดูแลกันไปนะครับเป็นรสชาติ
มาเลยยาวเลย ยาวเลย ยาวเลยได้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 สบาย
ของการเดินทางนะครับบรรยากาศการเดินทางมันก็สนุกไม่แพ้จุดหมาย
พวงมาเลยมาเลยพวงมาลัยซ้าย
ที่เราไปกันเลยทีเดียวนะครับ
ไปเลยไปเลยข้างหลังไม่ติดอะไรเลย
ก็จะมีหลายๆจุดเหมือนกันที่จะต้องลงไปดูลายทีละคันนะครับบางทีผมเปิดลายขวาไว้ลาย
ไปเลย ง่ายกว่า มาเร็ว
ถ้ามาจากฝั่งนู้นจะเป็นลายขวานะ
พวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวา
ถ้ามาจากขากลับจะเป็นฝั่งซ้ายเพราะว่าเปิดลายไว้
โอเคมาเบาเบาเบา โอเคได้มา
ในขากลับเราจะตัด
กระโดดกระเด้งทำสีด้วยนะน่ะไม้ไผ่น่ะ
เข้า ลายในไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะปัก
<laughs> ไป
ที่แข้งพอดีนะครับ อาจจะโดนนี่ไม่ดี โดน
นะเบาๆนะมาตรงเลยตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
เฟืองท้ายลูกหน้าลูกหลังด้วยนะครับ
ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
ก็ต้อง save กันไปก็เลยเปิดเผื่อไว้แล้ว
ลงเบาๆ เบาๆ
ขากลับผมจะปักขอบซ้ายไว้ให้นะครับเพราะว่าเป็น
มา
mud terrain
อย่าขึ้นอย่าขึ้นตรงมาก่อนครับโอเคมา
นะก็สนุกสนานดีนะครับ
โอ้เดี๋ยวผมเอาไม้ไผ่ออกให้ก่อน มาครับมาเลยครับ มาเลยมาเลย ตรงมาเลยครับ หลบไอเนี่ยหลบกิ่งไผ่ ลงเบาๆปื๊ดตึมโอเคพวงมาลัยขวาหน่อย โอเคครับ ไม่ใช่อะไรนะหลบกิ่งไผ่ <laughs> ข้างหลังพ้นหมดแล้วครับ ตรงมาก่อนโอเคแล้วค่อยเลี้ยวครับ
นะครับ ครับเส้นทางอารมณ์เหมือนอุทยานแห่งชาติผู้เตยเลยครับกิ่งไผ่ลงตลอดแล้วก็แต่ผู้เตยไม่มีแอ่งน้ำมากเท่านี้นะครับอันนี้มีตลอดเส้นทางกันเลยทีเดียว นะครับยิ่งลึกยิ่งเปี่ยวก็ ยังไงไปก็ระวังสัตว์ป่าด้วยแล้วกันเนาะนะครับก็ค่อนข้างลึกพอสมควรนะแล้วก็ชันตลอดเส้นทาง
อารมณ์ป่าไผ่
ขาไปนี่ขึ้นตลอด12กิโลเมตรนะครับขาลงเช่นเดียวกันก็ลงเกือบตลอดนะครับมีให้พักไม่กี่จุดนะครับ
ภูเตย
แม้ระยะทางเหมือนเรียบๆที่เราไปนี่คือไต่ขึ้นตลอดใช้เวลามากครับขาไปในจุดนี้ร่วมๆ4ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ขากลับแน่นอนจนถึงปากทางเราใช้เวลาไม่เกิน3ชั่วโมงนะครับเราจะปล่อยไหลลุๆๆลงไปเลยนะฮะก็จะต้องมีจังหวะดูลายเฉพาะคันส้มที่เป็น standard คันเดียวเท่านั้นเองนะถ้าฝนตกST ไม่ได้นะครับไม่รอดนะพอดีเป็นแห้งเราก็เลยมี ST มาคันหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ถ้าให้ดีปลอดภัยควรจะยก2นิ้วเป็นอย่างต่ำนะครับก็จะไปได้ไกลขึ้น
ยึดสีเขียวไว้นะ
โอกาสที่จะบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
โจอี้
มีน้อยนะไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับก็มีโอกาสได้หมด มันลายมันล่องบางจังหวะหรือรถแต่ละคันแรงบิด torque แต่ละจุดนะครับมันไม่เท่ากันนี่มันคือเสน่ห์ของการเดินทาง ด้วยออฟโรดนะครับสนุกสนานกันไปครับเหนื่อยเหมือนกันนะเป็นไม่มีตากล้องด้วยก็ ถ่ายด้วยผมก็ไม่ค่อยชอบ GoPro ที่ติดหลังกล้องนะครับเคยใช้แล้วมันก็มุมไม่ถูกใจเหมือนจับถ่ายเองก็จะทนเหนื่อยหน่อยครับแต่ได้วิวสวยๆแล้วที่นี่นะครับมันมีลานหินมีมุมตะแคงหน้าผา มีสลับร่องตลอดนะครับที่จะต้องหยอดแล้วก็อาจจะต้องมีพับกระจกมองข้างเนี่ยร่วมๆกิโลเลยก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ ต้องระมัดระวังไม่งั้นเวลารถมันตีเนี่ยกระจกอาจจะถูกจังหวะขวางตรงๆอาจจะแตกหักได้นะครับก็พับไปซะเลยแล้วก็ดูกระจกหลังเอานะครับ จริงๆก็ลงไปดูลายบ่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายบางทีมัน เหนื่อยนะครับยอมรับว่ามันเหนื่อยเพราะมันค่อนข้างไกลแต่ก็สนุกวิวข้างบนก็สวยอากาศเย็นเราไปอยู่ข้างบนร่วมชั่วโมงนะครับเราจะสังเกตว่าชันตลอดเยลลี่ก็วิ่งนำทางไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เหนื่อยอะไรเขาก็ไปในจังหวะแค่นั้นเองเพราะเราค่อยๆไต่ขาขึ้นนะครับแต่ขากลับจับขึ้นรถลงมาแล้วก็มา เอาไว้ที่ฐานหนึ่งไว้กับครอบครัว เขานะครับ ชันตลอดปั่นตลอดนะครับแม้ว่าจะแบบแห้งแล้วแต่ไม่มีฝุ่นนะเพราะว่าฝนเพิ่งตกเมื่อคืนตอนเช้ามาแห้งได้ขนาดนี้ก็ดู ความสูงก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวหลายมุมนะตัดต้นไม้บ่อยตัดตลอดนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเอาเป็นว่ามีตัดแล้วกันนะครับ กิ่งไม้ต้นไม้กิ่งไผ่อะไรต่างๆนะครับมีก็หา มีดที่รับน้ำหนักดีๆนะครับ ตัดชั่วขาดก็จะ ลดภาระแรงของท่านได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีเลื่อย ไร้สายไว้สักตัวนะครับ เพื่อทุ่นแรงบางทีมันเหนื่อยจริงๆนะครับ บ่อยๆเรื่อยๆ ชันไต่ตลอดแล้วก็เหวตลอดนะครับ มีฝนระหว่างขึ้นแหละ แล้วฝนลงตอนนั้นเนี่ย แนะนำให้จอดร้อยฝนเบาๆบางๆก่อนแล้วกันนะครับ อันตรายพอควรนะ เพราะว่าอย่างในคลิปในภาพนี้คือจะต้องตะแคงซ้ายนะครับ เพราะว่าทางหน้าถนนมันเป็นอย่างนั้นนะครับ เอียงตะแคงนะ เกือบๆ 45 องศากันเลยทีเดียวนะครับ กำลังจุดจังหวะแค่เสียว มากกว่านี้ก็ไม่เสียวแล้ว น้อยกว่านี้ก็ไม่เสียวแล้วนะครับ จังหวะกำลังเสียวพอดี และหลายจุดเนี่ย ก็ได้ยิง air lock เหมือนกัน ขึ้นลื่นๆเพื่อ save รถนะครับ หลายๆจุดก็ต้องบอกว่าถ้ามี diff lock หน้านะ ก็ ช่วยถนอมรถได้เยอะครับ ไต่เบาๆสบายๆนะฮะ ประมาณนั้น แต่ก็ไม่ได้ยิง diff หลังนะครับ เพราะว่า ยังเขาเรียกว่ายังไม่ได้ถึงขนาดบางจุดที่จะต้องยิง diff หลังนะ แต่บางคันไม่มี diff lock หน้าก็ยิงตัวหลังไปนะฮะ ก็ ช่วยได้เยอะครับ
ได้ทุกมุม
เพราะว่ามุมล้อสลับเยอะมาก ถ้าใช้ traction control นี่มันต้องเยอะกันหลาย เขาเรียกว่าหลายเทค มันเสี่ยงนะครับเสี่ยงรถเจ็บแล้วก็รถช้ำนะ
มาอย่างนั้นแหละคืน โอเค
เขาเรียกว่าออฟโรดมีมากกว่าเป็นดี มีไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ อาวุธเราก็เลือกใช้ตามความถนัดเลยมุมไหนอะไรยังไง บางครั้งบางมุมต้องยอมเบียดนะครับ เพราะว่ามันตะแคงหรือมันมีร่องนะ จุดที่พีคและอันตรายที่สุดก็คือประมาณ 1.5 กิโลเมตร หรือ 2 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นร่องดินหนังหมูที่ ยาวและชันมากๆนะครับ พลาดก็คือฟาดเอาข้างฝานะ แล้วก็มันก็ลื่นจริงๆนี่เราดีหน่อยก็มีการปาดหน้าดินไปให้ร่องหายนะ แล้วก็ฝนตกไปนานแล้วดินหนังหมูแห้งก็พอ
เดี๋ยวรอดูเนินนะครับ
ได้ลุ้นนะครับ ไม้ไผ่เยอะนะ เพราะว่ามันเกิดจากชาวบ้านเขา มาเก็บ เอาตัวด้วงหรือรถด่วนช่วงที่มันออกนะครับ แล้วพอต้นไผ่มันโตมันโดนลมมันก็หักลงมาขวาง ตอนขึ้นได้ตัดตอนลงก็มีได้ตัดนะครับ แม้ว่าห่างกันประมาณชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมงนะครับ ถ้ามีลมปุ๊บมันก็มีโอกาสหักมาได้เช่นเดียวกันนะ
เสียงจะรุนแรงหน่อยไปได้ไปได้
มีหลายมุมนะครับ มีหลายจังหวะ แล้วรถก็แต่ละคันก็ปรับแต่งมาไม่เหมือนกัน ความสูงไม่เหมือนกันนะครับถ้ามีเทคโนโลยีเยอะๆหน่อย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ปีนขึ้นไปเลยปีนขึ้นไปปีนซ้ายขึ้นไป
ก็ช่วยได้เยอะ มีให้ได้เลือกใช้ครับ คันนี้ลงจากเขาปลาน้อยก็เปลี่ยนเป็นยางAT
อันนี้เขามีแอร์หน้าหลังนะครับ ดูท่าจะไม่ใช้
ทันทีนะครับ
โอ้
สั่งลา
ยโอ
ST
้
ติดรถกันเลยทีเดียวนะครับ
ยโอ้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 ย
อันนี้ส่วนปาเจโร่นี่ก็ขาแรง
โหดโหดโหด
ขาแรงประจำก๊วนนะครับเฮียสิทธิ์นะ ของเรานั่นเองครับ
นี่ก็ traction
ขาแรงขาแรงนะฮะสนุกสนานกันไปบรรยากาศการเดินทางครับไททันคันนี้ก็ไม่ธรรมดาไม่มีอะไรเดิม <laughs> นะครับสุดๆเหมือนกันของป๋าพิชัยนะครับ สนุกสนานนี่มาได้ถึงช่วงนี้ก็น่าจะสักประมาณครึ่งทางละนะครับประมาณ
ไป
6-7 กิโลแล้วก็เหลือ 6-7 กิโลหลังนะครับที่จะชันขึ้นเรื่อยๆก็จะมีปั่นดินหมูเนินเนี่ยนะครับดีหน่อยแห้งนะก็ได้ปั่นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ
บอมเออ มาเลยครับเนสิตมาเลย
พอได้มันพอได้ traction control ขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณนั้น ไอ้6 กิโลเมตรที่เหลือเนี่ยทางจะแคบลงนะครับแล้วก็โดนกิ่งไม้ใบไม้นะครับ เข้ายึดเส้นทางหลายๆจุดเลยแล้วก็เริ่มถูละชันตลอดครับแล้วก็เดินได้แบบจังหวะช้าๆไอ้เจ้าเยลลี่ที่นำทางนี้เดิน นำแบบ ชิวๆเลยนะครับเขาเดินจนชินแล้วล่ะนะครับแต่ละตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยแต่ถ้าท่านมาโอกาสหน้ามาเที่ยวมาอะไรก็หยิบอาหารหยิบอะไรมาฝากไอ้เจ้าพวกนี้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับทุกตัวเป็นมิตรน่ารัก ดีนะครับก็เมตตาต่อสัตว์โลกด้วยกันนะครับแต่มันก็จะไม่ค่อย รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับก็มีวิ่งเล่นกันกัดกันมาสวน นะครับกับรถแอดมินก็ วิ่งเข้าใต้ท้องรถให้ได้เหยียบเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับหลายจุดหลายมุมบางทีต้องเดินไปดูแต่ผมเปิดกดกล้อง360องศานะครับก็ดู Bird Eye View ดูประกอบได้ในระดับหนึ่งคือระดับที่ดีมากละ 60% นะครับช่วยตัดสินใจได้ มันชันนะหลายมุมก็ ต้องยิง diff lock นะครับประมาณนั้นแล้วก็ต้องเดินไป ช่วย ดูลายจริงๆตรงนี้ชันมากนะครับขนาดนี้เดินลงไปช่วยดูลายแล้วก็เดินกลับไปหารถตัวเองนี่ข้างบนยอดดอยนี่คือเอาเล่นเอาเหนื่อยเลย
เวลาส่องดูเหมือนมันไม่ชันเนาะ หอบ รับประทาน
นะครับอย่างเจ้าอี้นี่พลานุภาพ 1,200นี่ก็เดินแบบ
มาเลย ขับสองขึ้นมาเลย <laughs>
วัยรุ่นวัยรุ่นนี่ก็เดินยังเดินหอบนะครับประมาณนั้นต้องเดินกลับไปรถเพราะได้ไป ได้ลงไปช่วยดูลายข้างล่างนะครับ ประมาณนั้น มีร่องดินร่องน้ำนะให้เล่นเป็นระยะครับ ช่วงนี้ชันจริงๆนะครับ 6 กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ย โดยเฉพาะ 1.5 กิโลเมตรสุดท้าย หรือ 2 กิโลเมตรสุดท้ายนี่พีคสุดๆนะครับ ตรงนี้จะชันแล้วก็ตั้งดิ่งตั้งดิ่งไปเรื่อยๆ จะสังเกตมุมกล้องนะครับ ข้างหน้าจะแทบไม่เห็นนะครับ เพราะว่ากล้องนี้เป็นใช้เลนส์วายอยู่นะ ขนาดเลนส์วายก็จะเห็นพื้นที่ด้านหน้าของถนนเล็กน้อยก็แสดงว่ามันค่อนข้างที่จะชันนะครับ ดูความแคบ อันนี้ต้องพับกระจกข้างนะครับ
มีรถ
ไม่งั้นมันจะ ถูนะ รอยถูรถคันอื่นให้เห็นอยู่นะครับ
นี่อุโมงค์ต้นไม้นะครับ
ประมาณนั้น ก็มีมุดไม้ตัดไม้บ้างนะครับ
แต่ยังไม่เท่
เป็นระยะระยะ
าสวนยาหลวงน่านฝั่งลงพะเยานะ
แล้วก็ ลุยอุโมงค์ต้นไม้กันบ้างนะฮะ
อันนั้นเด็ดกว่านี้ สำหรับอุโมงค์ต้นไม้
เสียงขูดขีดนี่โอ้สำหรับคนรักรถนี่ใจสลายครับ วิธีป้องกันก็เคลือบขัดมาก่อนนะครับ ลงน้ำยาไว้ก่อน ให้เงาเงาเด้งๆไว้ก่อนมันก็แค่ถูถูถูนะครับ เสร็จขากลับก็ใช้เครื่องขัด นะครับ ขัดลงเบอร์พันแล้วก็ขัดเงาก็หายแล้วครับ ทุกอย่างก็กลับมาปกตินี่แหละครับ ช่วงหลังๆนี่ประมาณ 2-3 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ ตรงปั๊มน้ำของตชด.นะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดปั๊มน้ำชันมาก นะผมไม่รู้จะถ่ายให้ทุกท่านเห็นยังไงว่ามันชันแล้วก็ยังมีแฉะอยู่นะครับ เห็นอย่างนี้ผมก็แอบยิง air lock เรื่อยๆนะครับ มันยิงได้ปลดได้ตลอดเวลาแค่นั้นเองมันก็สบายหน่อยนะฮะ มันก็ไม่ต้องออกแรงมาก ฟึดฟึดฟึดได้สบายนะครับ ประมาณนั้นแต่ข้างหลังไม่ได้ยิงนะครับ ก็ปล่อยให้ traction control ทำงานไป 4 โลตลอดครับ 12 กิโลเมตร ตั้งแต่ฐาน 1 ยันฐาน 2 นะครับ ไม่ได้มีโอกาสใส่4 high นะครับ ขาลงก็เช่นเดียวกันก็ต้องลง 4 โลครับ ถ้าลง 4 high เมื่อไหร่ก็วิ่งพรวดเลยนะครับ ประมาณขนาด 4 โลนี่ยังต้องกดเบรกช่วยในหลายๆจุดชันจริงๆนะ แล้วก็ค่อยๆหยอด เพราะว่ามันจะถูลงมาเบียดข้างฝาอยู่เรื่อยๆนะครับ หลายจุดเลย บรรยากาศจะเห็นร่องรอยรถถูสีข้างอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้ สำหรับรถที่มีกันชนหรือยื่นอะไรออกไปข้างหน้าก็อาจจะต้องมีตักกันบ้างนะ
หน้าผา
มีเสียงลมเสียงแอร์นะครับผมยิง diff lock เป็นบางจุด diff lock หน้าช่วยประคองเท่านั้นเองกลัวรถเปลี่ยนทิศนะครับแล้วก็มาเบียด นะต้องวอบอกข้างหลังให้พับกระจกมอง ข้าง เป็นระยะระยะนะครับบางทีบางจุดร่วมกิโลต้องพับกระจก มองข้างไปนะเพราะมันเป็นร่องลึกแล้วชันนะครับแล้วนี่คือดินหนังหมู นะครับล้วนๆพอมาถึงแยกแล้วก็เบี่ยงออกซ้ายอีกประมาณ500 เมตร ก็ขึ้นไปที่ ฐานที่ทำการตชด.136 ที่นี่นะครับมีห้องน้ำห้องสุขาไว้บริการไม่มีไฟนะเตรียมมาเองขอกางเต็นท์ได้ครับขออนุญาตบินโดรนได้แต่เจ้าหน้าที่ให้ถ่ายเฉพาะฐานเราเป็นฐานตชด.ขอถ่ายได้ครับ แต่ถ้าเป็นทหารพรานหรือทหารอื่นจะไม่อนุญาตให้ถ่ายเด็ดขาดนะครับแม้แต่รูปหรือภาพอะไรต่างๆก็ให้ถ่ายแต่วิวนะครับแต่อันนี้ไม่มีปัญหาด้วยจะเป็นเขต ของตชด.ก็คล้ายๆกับสถานีตำรวจบ้านเรานะครับก็ถ่ายภายนอกได้เราไม่ได้ไปถ่ายคลังอาวุธไม่ได้ถ่ายอะไรข้างในนะครับเจ้าหน้าที่น่ารักครับ ก็ขออนุญาตบินโดรนเก็บมาให้ชมบรรยากาศเล็กน้อยน่าจะได้ไอเดียครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ